สวัสดีคะ่ะท่านผู้ชมของไทยโกลบอลนิวส์ทุกท่านวันนี้แอดมินดีใจที่ได้กลับมานำเสนอความรู้และสิ่งดีๆที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นเรื่องดีๆของหมออ่องนายแพทย์จากกรีวัดวิวัฒชะระวงศ์สียงสวดมนต์ของท่านหมออ่องเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญสวดมนต์มาก ถึงแม้ท่านจะยุ่งกับงานของท่านขนาดไหนแต่ทุกครั้งที่ท่านมีเวลาท่านจะไปเข้าวัดทำบุญอยู่ตลอดขออนุโมทนาบุญกับคุณหมอด้วยค่ะอระรหังสัมมาสัมพุทโธภะควาทพุทังภะควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะควะตาธโมธัมังนะมสาเมสุปฏิปันโนภะควะโตาสาวกสังโคสังฆนะมาเม นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสะรณังคัจฉามิธัมมังสะระณังคัจฉามิสังฆังสะระณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสะระณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสะระณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสะระณังคัจฉามิ ตัทยมปิพ well ุทธังสารนังกชามิตัทยมปิธรรมังสารนังกชามิตัทยมปิสังฆังสารนังกชามิอิติภิโสภควายอรหังสมะสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกตโรกวิชูอนุตโรบริจสัมมาสัตทิสัทธาเทวมนุสังพุทโธภควาติสวากาโตภควาตตาธโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิตปัสิโกโอปันายโกปัจตังเทวิตัพโหวิยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคุวัตโตสาวะกะสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาบริสบุคลา เอสักภควัตโตสาวกสังโคอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกะนยโยอนุตระังบุญญาเกตังโลกาสาตเตสาธุข่อยบุญกุศลที่พวกเราทำวันนี้ปฏิบัติธรรมในสมาธิสวดมนต์ก็ให้อาบุญตลอาทำไปถึงจบกรรมในเวรของพวกเราด้วยขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอให้พวกเราทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้พวกเรามีจิตใจดีซึ่งกันและกันแล้วขอให้ทุกคนสุขภาพดีสาธุ